สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Project Zombie นะครับ กับผม JAYSANG วันนี้เรามาเปิดโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ เริ่มต้นใหม่ปีใหม่นะครับผม มาอยู่กับเกมใหม่ ไม่ใช่เกมใหม่เกมเก่าแล้วนะครับผม อยู่กับ Project Zombie นะครับ กับผมทีมงานนะครับผม เจอกันในเกม ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ
เกรดสามเลยทำไม่ผิด
คือเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปิดตรงแผนที่หน่อยนะครับ เอาติ๊กเกอร์ปิดตรงแผนที่นะฮะ ทั้งคลิปเลยนะครับผม ไม่ใช่ทั้งคลิปอะทั้งซีซั่นนี้เลยนะครับ เราก็มาเท้าความก่อนเลยคือตอนแรกเราเกิดมานะครับผมก็คือตายหลายรอบแล้วนะ ก็เลยมาหาจุด
เนี่ยดูศพดิเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่บ้านนะฮะผมนี่ก็คือศพที่ซอมบี้ด้วยศพเราด้วยนะฮะ ก็ตายกันเคลียร์ซอมบี้ในป่าเนี่ยเยอะแยะเลยนะ ก็ไม่บอกชื่อเซิร์ฟนะนี้ ไม่บอกอะไรทั้งนั้นข้อมูลเราจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างโคตรลับเลยนะฮะ ผมขออนุญาตจริงๆนะตอนนี้ขอปิดแผนที่ไว้นะครับผมปิดพิกัดอะไรไว้นะฮะ โอเค เราเริ่มมาเริ่มจริงจังกันกับชีวิตหน่อยดีกว่านะฮะ
อ่า
<coughs> วันนี้เราจะไปไหนกันวะ
มี
เก็ตเดียว
ไม่มีมีดมั้ย
มีมีเดี๋ยวมีล่าสัตว์ไปเลย
เฮ้ยกูมีมีดสับเนื้ออยู่นะ มีดอิโต้เก็บไว้ที่บ้านก็ได้ มันไม่ต้องไม่จำเป็นนะ
อะไรกันนะที่เป็นเมลีอ่ะเอาไปเคลียร์ซอมบี้ดีกว่าเพราะมันเยอะจัดไอ้เหี้ยยิงต้องเสียเวลาเอาครับนี่เรา
เดี๋ยวขออนุญาตจัดของก่อนนะทุกคนนะ
อืม
คือมันเยอะมากนะครับของ เราเล่นกันค่อนข้างที่จะนานละ แต่เราไม่ได้กดถ่ายไว้ไง ตอนนี้เราก็ถึง market แล้วนะผมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ยังไม่เจอคนเลย คนก็สิบกว่าคนเลยนะ
เคลียร์ใครมาทางนี้วะไอ้เหี้ย
กดคิวไว้ ตอนนี้เว้ย โคตรเยอะ โอเค เราลงเดินเลย
นั่ง
หมดก็ไอ้เหี้ยหอกธรรมดาเนี่ย
ยองไปนะ
โอ้ทีเดียวตายเลย
กดย่องกดย่อง
สเตลไปเหรอเหี้ยจังไรเยอะเลยเยอะ
เชื่อกูดิช่วงหอกโคตรแรงเลยสัตว์นี่หอกหมายเนี่ย
ต้องย่องไปเหี้ยซอมบี้แม่งเดินซอมบี้จับได้
จับไปได้หรอก
อืมซ้าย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 
ไอ้เหี้ยแต่เนี่ยจับได้แน่นอนอะกดวิ่งเลยเจ๊
โอ้ย stealth ยังไง stealth stealth ยังไง
ยี่หอกกูจะพังไอ้เหี้ยหอกไม้กูคุย พังอย่างเร็วเลยสัตว์
สเตอร์ยังไงสเตอร์ไม่เป็น
แทงไว้ตามตัวหอกจะพังไอ้เหี้ย
เฮียเอามากี่อันนะเป๊ะเอาเยอะ
หอกหอกธรรมดากูมีสองอันแล้วก็หอกไอ้หอกมีดอีก
ของไม้ของมีด
อันนึง อืมแล้วก็มาชันเตเล่มนึง
เออน่าจะไหวอยู่ น้ำยาทำความสะอาดคือเฮียอะไรวะเอาทำไม
ยาฟอกขาว
โอ้ยหิวเหี้ย
เอาไว้ทำความสะอาดคราบเลือดได้มั้ง
ไอ้เฮียแม่งหิวไหวไอ้
ยาฟอกขาว อันนี้เหมือนจะมีเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
น้ำยาฟอกข้าว
เหมือนเดิม
แล้วยิ่งเยอะด้วยประเด็น
กูว่าโยนทิ้งลงพื้นได้หมดแม่งเลยมันจะได้รี
โอ้เสื้อเฮีย ถั่วเฮียแดกเลย ไหนไปปักเสื้อปักเสื้อหน่อย
มันก็ปะสินี่มาเอาไป
อยากแค่ปวด
เอาได้ไป ไหนมึงที่ไหนมาดิ
ไหนไหนเดี๋ยวกูปักเอง
มันไกล เส้นได้
อืม
เก็บไปให้หมดนะเส้นได้อะมึงอย่าเหลือไว้นะไอ้เหี้ย
อืม
เข็ม
แล้วทำไง
กดฉีกกดมีกรรไกรป่ะ
มี
อ่าตัดตัดกางเกงยีนก่อนอ่ะมันจะมีฉีกกางเกงยีนอ่ะ
ฉีกเกงยีน
มันจะได้เศษยีนเนี่ยมึงก็กดตรวจสอบที่เสื้อ
เออใช่
<coughs> กดตรวจสอบที่เสื้อเนี่ยมึงจะป่า
ทดสอบเสื้อ แล้วไงต่อ
มึงก็เย็บเลยเย็บทั้งหมดอ่ะ แต่ละจุดแต่ละจุดมันจะบอกอ่ะ
เย็บทั้งหมด
เราจะเอากางเกงยีนไว้หมดแล้วมั้ง
อ๋อมันสามารถปะปะทั้งหมดโดยใช้เศษผ้าเนี่ยนะ หรือปะทั้งหมดโดยใช้ยีน
ป้าทั้งหมดจะใช้ยีนนี่จะใช้เศษผ้าเศษผ้ามันกาก
อืม
ฮัลโหล
ว่า
อืม
ไม่ดีอยู่ทางออก
ทางออกทางไหนอ่ะ
คือเขากัน
ทางไอ้เหี้ย ผีมันตามหลัง
ไหน
มันทางไหนอ่ะ
ทางนี้มั้งเจ๊ ไอ้เหี้ยกูว่าขาเป๋ไอ้สัตว์
กูก็เหนื่อยอะ
อืมเดี๋ยวพี่เปิดเองไงน้อง <laughs> กูจะวิ่งหนีทันปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้คาเฟ่มันหนีพี่ทันปะไม่ทันใช่ปะ
น่าไม่น่าทันไอ้เหี้ย
อ่าไม่ทันไม่ทันตายแน่นอนเออคาเฟ่
แต่ทางออกมันอยู่ตรงไหนตรงนี้วะ
ให้ กูให้แล้วกูให้
ไม่ไปเอารถมาดิไอ้เหี้ย
ได้ยิน
กูอยู่ในห้างเนี่ยไอ้เหี้ยขาหัก
เจ
อยู่ตรงหน้าห้างอะ
เราเดินออกมา เฮ้ยตัดตัดไม้ให้ดิกูขวานอยู่
อยู่ไอ้เป้ ตกใจแม่งมันรูปกระจกข้างๆกูไอ้เหี้ย
จำลงรถได้ปะดูขับเขาลงรถ
ได้อยู่
เดินออกไปดิ เลย นี่กูไอ้เหี้ย
เออลุงลุงตา ไอ้เป้คนลุงตาเลย
ลูกตาพ่อลูกตาเหี้ยอะไรขาหักไอ้สัตว์ อันนี้
ไอ้เหี้ยผู้เฒ่าไอ้เหี้ย
กูฉีกเสื้อก่อนไอ้เหี้ยไม่มีเสื้อฉีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูมันนึงกูมีวะ กูมีผ้าอยู่นะ
เออเดี๋ยวกูฉีกอันนี้กรรไกรไม่มีเหี้ยเอามาให้กูดิ
ไปหนึ่ง
เอาเอาผ้าเหี้ยอะไรมาก็ได้กูจะพันแผล
เอาผ้านี้ไป
เอากรรไกรมา
เอาผ้านี้ไป
ไอ้เหี้ยมาเป็นฝูงเลยสัตว์มาดิ กูมีหอกครับไอ้สัตว์ ประมาณสิบตัวกูฆ่าเป้เลยแต่อาจน่าจะไหวละ
เจไปช่วย
กูมีหอกสักอย่างกูจะกลัวอะไรวะ
กูนะครับ
ไอ้กูจะกลัวหาอะไรกูนอนอยู่ข้างปืน
ไหนเป้อยู่ไหน
ตรงรถไอ้เหี้ย ซอมบี้รถมันจะมารุมโทมกูแต่มาโดนหอกกูเสียบ กูโชว์ความเผาเผาสปาร์ตันให้มันเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้กด alternate โคตรเท่เลย
อืมกูสปาร์ตันไอ้สัตว์ มันวิ่งชาร์จใช่ป่ะ
เออวิ่งชาร์จโคตรเท่เลย แล้วมันชนแล้วมันจะเป็นไง
เออวิ่งชาร์จ มันก็แทงไง
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเจอขวานเนี่ย
กูบอกแล้วให้ใช้หอกกันหอกก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในเกมเลย
ขวานด้วยเจอขวานด้วย แล้วก็เจอรถด้วย
เอาไว้เคลียร์ฝูงได้เหี้ยโคตรดีอะ
นั่นไหนก็เจอรถแล้วไอ้เหี้ยเอามาหน่อย
เรียกซอมบี้ห้าหกตัวกูแทง one shot ทุกตัวเลยเหี้ยหอกโคตรดี
ไอ้ซอมบี้รอก่อนดิเหี้ยใจเย็นเดี๋ยวโอ้โหค่ะ
ตัดต้นไม้เลย
เฮ้ย เออ อีแม่เย็ด
ได้ละ
โอ้ยเหี้ย
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยตัวกู เอ้ย เออตัว
มาดิไอ้เหี้ย
ตัวกูตัวกู
ไอ้เจกูให้มึงมาช่วยไม่ได้ให้มึงมาแตกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกู
โง่ไอ้เหี้ยกูฆ่าเป้กูยังไม่ตายเลยเหี้ย
กูตาย ที่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูฆ่าเป้กูยังไม่เป็นควยเลยเลยแหละ
ไอ้เหี้ยกูล้มทีเดียวแม่งลุกขึ้นกดจะมาได้ไอ้เหี้ยตายเลย
ทำแดกเลยรอเหี้ยอะไรสัตว์หิวด้วย
ไอ้เหี้ยลุงแอลไอ้เหี้ยเฮ้ยซอมบี้ไหมนะ
ผมบีเหี้ยอะไรกูคาเฟ่
ไอ้เหี้ยกู กูนึกว่าซอมบี้อ่ะ
เหี้ยนี่บุรีกู
ไอ้เหี้ยเห็นเดินเนี่ย เห็นไหมเห็นคนอยู่หน้าไงไม่ใช่แหละ เสื้อสูทกูจะใส่ดีไหมวะไอ้เหี้ย
เติมเชื้อไฟไงครับ มันมันมันข้อมูลไฟได้วะ โอ้ยยังไม่มีไม่มี
เดี๋ยวนี้กูจะจำไว้เป็นบทเรียนเลยยังแม่ง จะวิ่งเลย โอเคตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะทุกคนนะคือนานมากกว่าจะได้ออกเดินทาง แล้ว ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะวันนี้ยังไม่มีอะไรเลย นอกจากผมตายคาคลิปเลยนะ เศร้านิดหน่อย สูบเลยเฮีย ยางยืดคือเฮียอะไรมันยางอะไรวะเนี่ยเอาไว้ทำอะไรวะ
ผมโมโน
อ่ะกูว่ากูกูอ่านหนังสือแล้วมันก็หายไปเฮียหนังสือหายเลย
คือไม่ห้าไอ้มึงตลกเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้กูอ่านหนังสือในรถแล้วมันหายเลย หนังสือนิตยสารนะ
คือลดความเครียด
นะครับแม่งปวดแขนซอมบี้เหี้ย ไล่ชนเลย โอ้ เอาปืนมากันเปล่า
แล้วมา
ก็จะมา สกิลไม่มีสักหลอดเยี่ยมตู้ใครก็ได้
เออก็จริงแกกูว่าไม่มีแต่เอามาด้วยโคตรไรอะไรทำเลยเรา ใช้เมลี มึงเลยอะ ถึงแล้วโอ้ยเชี่ยเนี่ยรถคันนี้ก็น่าจะดีนะครับไอ้กระบะเนี่ย
ไม่น่ารอนะกระจกหน้าไป
กระจกหน้าไปแล้ว
นี่คือมันเข้าได้สองคน เฮ้ย
เฮ้ยโจชนมันชนมันชนมัน
เฮ้ยชนชนชน
เฮ้ยเดี๋ยว มันมีปืน
เอามาเลยไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรอะ
ก็ทีพี่
เฮ้ยมันยิงเราเหรอ
มันยิงใครอะ
ยิงแล้ว มันยิงกู
มันยิงเรามันยิงเรา
ชนมันครับชนมัน
ลง ลงยิงแม่งเลย
อย่ายิงเลยยิงบนรถเลย
ยิงไม่ได้ดิเฮียกูกูปืนยาวดิ
ไม่มีปืน
ไอ้เฮียกูโดนยิงนี่ว่ะไอ้สัส
ทำแค่ดิ
เชี่ยจะตาย
ลงมาเลยไหมลงมาเลยไหม
ลงไม่ได้ลงตายเลย ห่วยเอ้ยเอาปืนขวาง
จอดรถกันจอดรถกัน โอ้ยเหี้ยยังไม่ได้ฟาร์มเลย
รอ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 มาเล่นได้ป่ะรอมาเล่นได้ป่ะ
ได้ได้ได้
โอ้โหแม่งยิงกู ไอ้เหี้ย
บอกรอมันไปเล่นในป่าให้มันรถขับตามไม่ได้เหี้ย
เฉย
เอาให้ได้รถมันเข้าตามไม่ได้อะแล้วก็ลงอเมรีฟันเลย
กูจะตายหิวอยู่
แม่งเอาเราจริงนะ
ขับเข้าในป่าให้เมรีเข้าไม่ได้
เอาเลยลง
กูโดนยิง
โอ้กูโดนยิงไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เหี้ยจังไรเยอะเลยเหี้ย
เออถ้าขาดไม่เปะมันตายอะกูบอกเลย มันมันเล่นบนรถมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเว้ย
โอ้โหเหี้ยแม่งใช้ปืนสั้นยิงเลยเหี้ยแล้วมันได้ยิงคมมาเลยนะสเกลเยอะอะ
กูยังไม่ได้ตี
มันอยู่บนรถไอ้เหี้ยมันสู้ไม่ได้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวขอไปแก้มือ ในคลิปหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวไม่เจอกูไอ้เหี้ยกูบอกเลยเดี๋ยวกูไปฟาร์ม skill ก่อนเดี๋ยวกูมาดักแน่ไอ้เหี้ย ใครที่มึงมาค่ายทหารมึงจะโดนกูฆ่าทุกคนครับกูบอกไว้ก่อน
<laughs> บอกเลยงานนี้งานนี้ดุแน่นอนใน
กูไม่ได้
part สองน่าจะดุมากเลยนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน
จำชื่อไว้แล้วด้วยไอ้เหี้ยจะเจอกูไอ้สัตว์
นะ เจอกันบ๊ายบายทุกคน ขอไปฟาร์มก่อน